วันนี้นะครับไกด์รัฐพามาเที่ยวชมวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะครับ เป็นวัดหลวงชั้นตรีนะครับ อันดับแรกนะทางขวามือเราขอชมหอไตรนะครับ ที่เก็บพระไตรปิฎกนะครับ มีศิลปะสวยงาม เป็นที่เก็บรักษาพระธรรมคัมภีร์หนังสือใบลานต่างๆใบในพระพุทธศาสนานะครับเขาเรียกว่าหอพระไตรปิฎก เราจะเดินรอบนะครับ มีเทพพนมทั้งหมด16 องค์นะครับ ช่วยดูแลปกปักนะครับหอพระไตรปิฎกแห่งนี้ เป็นไม้แกะสลักนะครับ มีเทพนม นะครับ ตอนนี้เราก็แวะมาที่อาคารโบสถ์อุโบสถหลังใหญ่นะครับของวัดสิงห์ ด้านหน้าเราต้องขึ้นบันไดหน้า ขึ้นไปก่อนนะครับมี7ขั้นนะครับ ส่วนใหญ่ที่ไปนะครับก็จะมีคำไหว้ของแต่ละวัดนะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็มาเที่ยวชมหลวงพ่อโตวัดพระศรีสรรเพชญนะครับ องค์ท่านเหลืองรามอร่ามมากครับพระศรีสรรเพชญนะครับ มีระฆังโบราณนะครับรูปทรงสวยงามนะครับ เดี๋ยวขอเคาะระฆังสักครั้ง มีรูปเทพพนมนะครับอยู่รอบระฆัง ความหนาของระฆังนะครับโอ้เกือบ 6-7 นิ้วได้นะครับ ฆังหล่อที่ผมว่ามีน้ำหนักมากเกือบครึ่งตันได้ครับ จากอุโบสถหลังใหญ่ระฆังหล่อโบราณแล้วก็มา อุโบสถหลังกลางแล้วก็หลังเล็กนะครับ แล้วมี พระธาตุ หรือพระปรางของเรานะครับอยู่ด้านหลังสวยงามมากอารามสีทองครับ จากช่อฟ้านะครับหน้าบัน เราเดินเข้าไปข้างบน ร้อนมากเลยครับเท้า ประตูทางเข้านะครับ ประดับสวยงามด้วยแก้ว นะครับ หน้าบัน ข้างในก็มีแท่น ของพระพุทธรูป ได้ครับได้ อันนี้ก็น่าอยากจับนะครับเป็นศิลาแกะสลัก น่าจะยุคเดียวกับพ่อขุนรามคำแหงนะครับ อันนี้เป็นแท่นไม้ลงรักปิดทองแฝดคู่นะครับแต่หันคนละด้านนะครับ แค่อันเล็กอันใหญ่ครับ อีกด้านหนึ่งของอันใหญ่ก็จะเป็นเหมือนอันเล็กด้านหน้าครับ ถัดจากนี้เรามาชมอุโบสถหลังเล็กนะครับซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์นะครับ ประดับประดาตกแต่งซุ้มประตูก็วิจิตรอลังการครับ ร่องรอยบ่งบอกว่าอายุอานามเก่ามากนะครับมีการซ่อมแซมหลายช่วง ผุพังไปตามกาลเวลานะครับ ต้องรีบมากราบไหว้ก่อนที่จะ เสียหายมากกว่านี้ วิหารลายคำอย่างนี้แห่งนี้นะครับสร้างมาตั้งแต่ 2038 นะครับเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์หรือพระสิงห์นะครับศิลปะล้านนานะครับอันนี้จะเขียนเรื่องราววิธีการ ก่อสร้างประดิษฐ์ด้วยอะไรนะครับ เช่นหลังคาเครื่องไม้มุงกระเบื้องดินเผาหน้าบันและเสาลงรักปิดทองเขียนลายพันพฤกษาสีทองนะครับ อันนี้ก็ด้านหลังทางทิศใต้ก็จะมีจิตรกรรมฝังครับฝาผนังเรื่องสุวรรณหงส์ทิศเหนือเขียนเรื่องสังทองครับจิตรกรรมฝาผนังซึ่งเขียนในยุคของต้น รัตนโกสินทร์เราไปชมด้านในกันว่าที่เขียนไว้ตรงไหมครับ จิตรกรรมที่หอลายคำก็เสียหายไปเยอะนะครับ เริ่มจะลอกออกหมดแล้ว จิตรกรรมอีกฝั่งหนึ่งของกำแพงในหอลายคำก็ อยู่ในสภาพที่ยัง โอเคสมบูรณ์ครับ อันนี้ก็ยังมีพุทธศาสนิกชนมากราบไหว้บูชาอยู่นะครับ ลวดลายด้านหลังและด้านข้างของพระพุทธสิหิงค์นะครับทั้งสองฝั่งได้ลอกลายออกไปหมดแล้วต้องการบูรณะ ปฏิสังขรณ์ใหม่นะครับ อันนี้ให้ชมพระพุทธสิหิงค์นะครับ หลายร้อยปีมาแล้ว ได้สอบถามหลวงพี่ที่เพิ่งเดินไปนะครับนะก็บอกว่าทั้งสององค์ในหอลายคำกับหอนี้นะครับเป็นองค์จำลองขึ้นมานะครับแต่องค์ทางนี้นะครับสำหรับใช้ประกอบพิธีการนะครับของจริงที่ประดับด้วยเพชรพลอยทับทิมนิลจินดาจะถูกเก็บไว้ในที่ปลอดภัยครับ จบด้วยภาพสวยๆนะฮะ พระธาตุนะครับอยู่ข้างๆหอลายคำ